ไปโคอัน
ทำปลาทูสด
โคราชลงมาพี่
ทำปลาทูนึ่งค่ะ
มาหอสุรินทร์นี่กี่ได้เขาจากสุรินทร์มาบ้านพี่งาม
เห็ดปลาทูนึ่งลงท่านจ้ะพี่น้อง
อยู่บ้านไม่ค่อยจุดได้
วันนี้เราจะทำปลาทูนึ่งนะคะทำโรงทานให้เบิ้ง
โอ้ย
งามจังว่ะ อันนี้จะทำโรงทานเดี๋ยวสิไปตัดตัว
กับของบ้านน้องกระดำบ่
อันนี้ที่เทจะเอาไป
บ่ฮู้ ว่าเพิ่นเฮ็ดไก่กันหรือบ่
อยู่ใกล้ๆกันแล้วก็โอ้ย
ควักใส่ปลาทูเด้อพี่น้องเด้อ
กันปลาม่วนกับปลา
สะอาดสะอาด
สะอาดสะอ้าน
อันนี้บักลายนะ
ถูกสุขอนามัย
บอ
พันตัวจ้าปลาทูพันโตเด้อพี่น้องเด้อ พันกว่าพุ่นละวะคนละโตก็จะได้คู่กันอยู่เด้อเนาะ หามเอาคนละสองตัว
แต่ว่ามานำกันได้คนละตัวอยู่แต่
อยากได้ต้นเดียวแล้วข่อยอยากได้สองสามมือข่อยอันเดียวแต่ว่าได้หลาย
เบิ่งยายกบควักปลาทูควักกันมันถึงเลยเด้อมันขาบเอามือละวะ นี่ปลาทูหย่อยหยาดหยาดเลยสดยางคักเลยติดเลือดพร้อมวะ <laughs>
เนี่ยมาลอย
พี่น้องเด้อ
ว่ามันยังมาหลายๆเลยนี่มันยังบ่ได้
บ่นี่อยู่ตรงกลางนี่อันยังบ่ละลายเบิดเราค่อยไปลง
หลายๆเด้อจ้า
ไปพักตอนตรงแพ็คแล้วค่อยลูง
ปลาทูค่ะปลาท ปลาทูนึ่งนะคะ ปลาทูนึ่งงามๆเด้อพี่น้องเอ้ย ผู้ใดอยากได้ก็มาเด้อมื้ออื่นบุญ
เนี่ย ไปเลยพอซื้อกระต้าไว้เด้อ
ผู้ใดอยากได้ก็ถือกระตามาเด้อจ้า
กูละเข่งพอ
มีดอกสาวไหนสาวเอา
มี
มาหามือก็เสียวหามือแหละ
บ่ได้ดอก
ปลาทูนึ่งนะจ้าลงทานค่ะ
ใช่จัดเตือ
ใส่พ่อไปน้ำ
เห็ดลงทานปลาทูหนึ่งเด้อจ้ามื้ออื่นเด้
มา
อ
ใส่
เจอกันอยู่วัดบันโดเด้อจ้าเด้อพี่น้องเอ้ย
ใส่ โอ้ใส่อย่าระวัง เอามาค่อยๆมา
เปียกเบิด
เปียกบ่
อยู่วัดบ้านโดดเด้อมื้ออื่นบ้านโดดตำบลโดดจ้า อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณเด้อมื้ออื่นเด้อ ปลาทูนึ่งสวยๆปลาทูนึ่งงามๆฮะ
แต่ว่าโตบ่งามเขาเอามาแต่ แม่นนึงมันคือจะงาม
ป้ามัน อันนี้ป้ามันเป็นป้าอันเขาเอิ้นว่าหยังก่อ
งามยังไง
อันนี้ยี่ห้อเดียวกันเด้อล่ะ
ยี่ห้อเดียวกัน
แม่
ยังว่าเขาจะแกะบอแกะลัง
คือกัน
อันนี้นะคะเราจะทำปลา
แล้วอุ๊ยคืองามแต่ก็เลย
อันไหนงาม
ทูนึ่งค่ะ
อันนี้
ศรีสะเกษอ่ะ
บอคือกัน
พรุ่งนี้นะคะเราก็ทำการล้างค่ะได้ปลาทูมาแล้วก็ล้างแช่น้ำไว้ก่อนค่ะทำช่วยกันทำความสะอาด
งามทั้งสองอันล่ะ แต่ว่ามาจากบุรีรัมย์ แต่ว่ามาจากศรีสะเกษโตเสมอนี่กัน
ปลาทูนะคะ
แต่มาจากบุรีรัมย์มันคือตัวใหญ่ทันเดีมีแต่ตัวใหญ่ๆเนี่ยจากศรีสะเกษตัวน้อย
ตัวใหญ่ตัวใหญ่แห้งแห้ง
แต่บุรีรัมย์ตัวใหญ่
น่าของมันนี่เขาเรียกว่าได้เนาะ
บอในรังก็ยังว่ารู้ตนคนขายบางทีท่านพ่อแต่
ปลาเศร้าขึ้นเบิ้งปะ เศร้าๆขึ้นเบิ้งเห็นปลาทู
เช้านี่แหละเช้าได้เห็นตัวปลางามๆหมดเนี่ยมาจากบุรีรัมย์งาม
งามๆเลย จัวๆเลย
ตัวใหญ่งามดีเนาะ
ตัวใหญ่งามดีจะมาพี่น้องเอ
เออ้
ยผู้ใดอยากได้ก็มาเด้อลงทาน
แต่ว่าอยู่ศรีเกษเนี่ยโตอัน
มือสิมาจัดมือจะสิได้หลาย
นี้ถืออยู่ 8-10 แต่ว่าอันนี้ถืออยู่ 8-10 มันบอก
<laughs> ผู้ใดสิเป็นคนแจกลงทานว่ามืออื่นวะ
โอ
อ้า
้
ย
กี่ดอกมือ
วันสอนอันสอนอันสอนปลาทูเด้อพี่น้องเอ้ย
จัดระเบียบ
เอาพูละโต้กับพ่อเด้อมันจะคู่กัน
คนละโต๊ะ
ฮะ เอาพูละโต้กับพ่อมันยังคู่กันมาสะดอก
แล้วจะไปเนี่ยที่ไปเลี้ยงไก่ไปเรื่อยไปสิ
มันมีแค่พันโตเนี่ย
มันมีแค่พันโต
โอ้ข่อยว่ามืออื่นไปจาก
พันโตคือพันคน
7 โมง
หามเอาคนละสองมาตี
ไปใส่
เอ
มีจำกัด้มันมีแค่พันมาสิ
ยเข่าคิวกันเนาะ
7:30ไป
ย่านเขาว่านะพวกเราสิมาทานในยังปฏิวาอีกล่ะเอ้ย
มือสิไปอยู่
อ๋อพี่น้องจะได้ทั่ว
งามๆเลยเด้อจ้าเด้อ
พี่น้องมาเฮ็ดบุญจะได้ทั่ว
ปลาทูนึ่งจ้า เกิดนิถาผ้าเฮ็ดปลาทูนึ่งเนาะจ้ามื้อนี้เราจะทำโรงทานล้างปลาทูแซ่ปลาทูเรียบร้อยเราจะนึ่งเลยนะคะ เพื่อเป็นการประหยัดเวลา เข้าสิหนึ่งปลาทูเลย
ไปนั่งแพ็คทั้งคุณ <laughs> ไหนนั่งแพ็คมันไหน
พนักงานเฮ็ดปลาทูเยอะแยะเลยจ้ะพนักงานหลายมื้อนี้พนักงานหลาย
ดีหนา
เออให้น้ำนั่นเอาน้ำมาให้ล้างมึงเห็นบ่มันไปบ่ติดมือ ใช่เออนั่นแหละเอาถาดมันถาดมันเงินน่ะนะ
เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราจะนึ่งเลยนะคะปลาทูนึ่งทำโรงทาน ใครจะกินปลาทูนึ่งก็พรุ่งนี้เช้าเด้อ อยู่วัดบันโดเด้อพี่น้องเด้อมาเอาบุญเอาทานนำกัน เราจะทำ
วิ่งหนี
ผู้ใหญ่วิลาดบานเสียวว่าจะได
เสียสละอันนึงก็ได้
อันนี้สร้างบ่ถือเรียนแน่สิให้เฮ็ดปลาทูนึ่งให้ว่าซั่นว่าโรงทาน ผู้ใดสิเฮ็ดโรงทานปลาทูนึ่งจ้างข่อยมา
ข่อยว่าสิเอาตัวนั้น
นะ
เออข่อยสิเอา
ข่อยสิเฮ็ดให้
กะละมังน้ำใส่ฝ่ามือรถ
บริษัทโรงงานปลาทูนึ่งตัวนี้
ไปหากระดาษ
ปลาทูนึ่งอีหลีได้จ้ะพี่น้องนี่บ่แม่นปลาทูธรรมดาเด้ปลาทูนึ่งเพราะว่านึ่งแท้เด้บ่ได้แม่นปลาทูต้มเนาะ
โอ้ลูกหมูแม่เก็บตัวสไลด์ยางหักเลย หนูต้องค่อยๆวิ่งลูกหลายครั้งแล้วหนูน่ะ
ตอนนี้เราก็มาต่อด้วยการนึ่งปลาทูค่ะ หักปลาทูเนาะจ้านึ่งปลาทูค่ะปลาทูสวยงามมากจ้า วันนี้เราจะทำโรงทานนะคะบรรยากาศก็จะประมาณนี้ค่ะ บรรยากาศประมาณนี้นะคะ เราจะทำโรงทานนะคะวันพรุ่งนี้โรงทานปลาทูนึ่งค่ะอันนี้ปลาทูนึ่งจริงๆนะคะไม่ใช่ปลาทูต้มค่ะ สวยงามมากค่ะ ไม่เงียบ นางค้าไก่หางกับ เออ
แต่ว่าเราบ่ฮู้เฮ็ด
บ้า
หูแต่กินแล้วว่ะ
เรื่องสี่บ่ได้รู้เรื่องอย่าไปถามแล้วเด้อ
ว่าเราบ่ได้ฮู้เฮ็ดแล้วว่ะ
บ่ได้สนใจโลกภายนอกหรอก ที่เหียนแล้วบ่ได้รับรู้เรื่องภายนอกนำผู้ใดดอก บ้านบทยางงามเลยเนาะนาง